สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ดูข่าวการเมืองออนไลน์ ฝากทุกท่านกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือน คลิปข่าวสารใหม่ๆไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุด สสจังหวัดเชียงใหม่ ตอกประยุทธ เพราะประชาชนไม่อยากให้ลูกเกิดมาในยุคผู้นำไร้วิสัยทัศน์ ยี่สิบหก มีนาคม ทัศนี บูรณุปกรณ์ สสจังหวัดเชียงใหม่ พรรคเพื่อไทย เขียนข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ก กรณีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี กล่าวช่วงหนึ่ง ระหว่างแถลงข่าว เป็นห่วงสถานการณ์ประชากรในประเทศไทย เพราะอัตราการมีลูกของคนไทยน้อยลง ซึ่งจะมีผลต่อโครงสร้างประชากรในอนาคต ทัศนีระบุว่า ประชาชนไม่อยากให้ลูกเกิดมาในยุคผู้นำไร้วิสัยทัศน์ เกิดมาลำบาก ไร้สวัสดิการแบบนี้ ก่อนโทษประชาชน ประยุทธควรจะส่องกระจกดูตัวเองว่าบริหารประเทศอย่างไร ให้คนไทยอยากมีลูกน้อยลง ก่อนหน้านี้อัตราการเกิดของคนไทยในยุครัฐบาลยิ่งลักษณ์นั้นสูงขึ้น แต่พอเกิดการรัฐประหาร พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด อัตราการเกิดของคนไทยกลับลดต่ำลงอย่างต่อเนื่อง คงไม่มีใครอยากให้ลูกเกิดมาในบ้านเมืองที่ถูกบริหารโดยคนกลุ่มนี้ไร้อนาคต ไร้วิสัยทัศน์ และไร้น้ำยาในการบริหารประเทศ หยุดโทษประชาชนและหันมามองผลงานของตัวเองบ้างเถอะค่ะ สสจังหวัดเชียงใหม่ระบุ ความคืบหน้าล่าสุด วิษณุชี้ แก้กฎหมายลูก ไม่ทันก็ใช้ร่างที่มี เชื่อเซียนการเมือง อ่านเกมออก ใช้บัตรสองใบ จะนำไปสู่อะไร นายวิษณุเครืองาม รองนายกรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์ถึงกรณีที่มีข้อกังวลในเรื่องของการพิจารณาพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้ง สส และพรบพรรคการเมือง จะเสร็จตามกำหนดการหรือไม่ การดำเนินการมีระยะเวลา หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน ซึ่งนานพอที่จะทำให้ทัน หากไม่ทันก็ใช้ร่างที่มี แต่ถ้าไม่อยากใช้กฎหมายนี้น่ะ ก็ต้องดำเนินการแก้ไขให้ทันตามกรอบเวลาฉะนั้น ไม่มีคำว่าไม่ทัน ส่วนจะแก้ออกมาอย่างไร ขึ้นอยู่กับคณะกรรมาธิการวิสามัญจะพิจารณา รัฐบาลไม่ได้ไปยุ่งอะไรเลย และย้ำว่าถ้าไม่ทันก็ต้องเอากฎหมายตัวนี้มาใช้ นายวิษณุเครืองามกล่าวว่า แต่ว่าจะอันตรายก็คือ ถ้าทำไม่ทันแล้ว เกิดจะต้องใช้กฎหมายลูกอันเดิมมาใช้ โดยที่ยังแก้ไม่เสร็จ เช่น เกิดยุบสภาจะใช้ร่างนี้ก็ไม่ได้ แต่อาจจะต้องใช้ร่างนี้ ไม่อย่างนั้นน่ะ คณะกรรมการการเลือกตั้ง จะเอากฎหมายอะไรมาใช้เป็นต้น เมื่อถามว่า มีอะไรที่น่าห่วงหรือไม่ นายวิษณุกล่าวว่า คิดว่าไม่มีอะไรน่าห่วง ผู้สื่อข่าวถามว่า กติกาเลือกตั้งใหม่ที่จะออกมาสามารถทำให้เกิด คะแนนแลนสไลด์เหมือนที่บางพรรคการเมืองประกาศได้หรือไม่ นายวิษณุกล่าวว่าก็อาจจะเกิดขึ้นได้ และถ้าใครคิดว่าจะมีอันตรายตรงจุดไหน ก็ช่วยมีสติปัญญาแก้ไป การแก้กฎหมายลูกต้องรู้ตั้งแต่ตอนแก้ไขรัฐธรรมนูญใช้บัตรเลือกตั้งสองใบ มีสสสี่ร้อยคน และบัญชีรายชื่อหนึ่งร้อยคน แล้วว่าจะเกิดเหตุอย่างนี้ขึ้น เพราะ แต่ละคนน่ะเป็นเซียนทางการเมือง ทำไมจะอ่านเกมไม่ออก เขา จึงตั้งใจจะออกมาให้ออกมาเป็นอย่างนี้ นายวิษณุกล่าวว่า เห็นได้จากการก่อนหน้านี้ว่าพรรคการเมืองนั้น พรรคการเมืองนี้ เขาอยากได้แบบนั้น แบบนี้ แต่อีกพรรคหนึ่ง ต้องการอีกอย่าง เพราะเขารู้ว่าสุดท้ายจะนำไปสู่อะไร และ ในที่สุด พรรคไหนจะชนะก็ออกมาเป็นแบบนี้ คือบัตรเลือกตั้งสองใบ เมื่อมาถึงจุดนี้ก็ต้องเดินไปแบบนี้ ไม่มีทางที่จะหวนกลับไปใช้บัตรใบเดียว นอกจากแก้ไขรัฐธรรมนูญใหม่ ความคืบหน้าล่าสุด สมชัยชี้ กทม อย่าเลือกปฏิบัติ ป้ายพลังประชารัฐ ยกเพื่อไทยติดป้ายก่อนเคยโดนปรับ ป้ายละ ห้าพัน บาท นายสมชัยศรีสุทธิยากรอดีตกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.เขียนข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ก แสดงความคิดเห็นระบุว่า ยุทธการยึดเสาไฟฟ้า ผู้สื่อข่าวช่องสาม ถามมาว่าผิดกฎหมายเลือกตั้งหรือไม่ ตอบดังนี้เชื่อหรือไม่เชื่อก็ได้ หนึ่ง ไม่ผิดกฎหมายเลือกตั้ง เพราะยังไม่มีการประกาศ กกต.เกี่ยวกับการเลือกตั้งออกมา สอง อาจผิดกฎหมายอื่น เช่น พรบความสะอาด พรบจราจร การใช้ทรัพย์สินของการไฟฟ้าโดยไม่ได้รับอนุญาตและอื่นๆ เป็นหน้าที่ของผู้รักษากฎหมายดังกล่าวต้องดำเนินคดีเอง สาม เมื่อมีประกาศกกต.เกี่ยวกับการเลือกตั้งออกมา ต้องปฏิบัติตามประกาศคำสั่งของกกต.ทันทีเช่น ขนาดป้าย จำนวนป้าย สถานที่ติดป้าย หากมีป้ายที่ผิดอยู่ ในขณะที่กกต.ออกประกาศเป็นเหตุให้สามารถร้องทำผิดกฎหมายเลือกตั้งทันทีครับ นาทีเดียวก็ผิด อยากติดก่อนก็ติดครับ ต่อมาคุณสมชัยโพสต์ข้อความระบุว่า เรื่องผู้สมัครสก.รีบจองเสาไฟฟ้า มีอุทาหรณ์ในอดีต ตอนเลือกตั้ง ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบสอง มีผู้สมัครหญิงยศร้อยโทสังกัดพรรคเพื่อไทยติดป้ายหาเสียงก่อนประกาศกฤษฎีกาการเลือกตั้งจำนวน สองร้อยห้าสิบ ป้ายในพื้นที่เขตลาดพร้าว กรุงเทพมหานครโดยพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองเป็นผู้ว่ากรุงเทพ สั่งให้เทศกิจเก็บป้ายเรียบแถมปรับอีกป้ายละ ห้าพัน บาทเป็นข่าวที่พอจำกันได้ช่วงนั้นโดยถือว่าผิดพรบรักษาความสะอาดความเป็นระเบียบเรียบร้อยของบ้านเมืองพ.ศ. สองห้าสามห้า ขณะนี้มีป้ายของผู้สมัครสกของบางพรรคปรากฏตามข่าว กรุงเทพมหานครอย่าเลือกปฏิบัติ ฟ้อง หนึ่งห้าเจ็ด ฐานะ เจ้าหน้าที่ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่เป็นการกระทำโดยมิชอบได้ครับ ความคืบหน้าล่าสุดบิ๊กป้อมเทชี้เป็นเรื่องของปรินาโดนปปช.ฟันไม่ใช่เรื่องผมจะไปรู้ได้ยังไง วันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ทำเนียบรัฐบาลพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีในฐานะหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐให้สัมภาษณ์ถึงกรณีที่คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.ชี้มูลความผิดนางสาวปรินาไกรคุปต์สสจังหวัดราชบุรีพรรคพลังประชารัฐจงใจแสดงบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินอันเป็นเท็จหรือปกปิดข้อมูลที่ควรแจ้งให้ทราบว่าเป็นเรื่องของปรินาไม่ใช่เรื่องของผม ถามผมทำไมผมจะไปรู้ได้อย่างไร ผู้สื่อข่าวถามว่าที่ไปถามเนื่องจากพลเอกประวิตรเป็นหัวหน้าพรรคพลเอกประวิตรกล่าวว่าหัวหน้าพรรคก็ต้องรู้เรื่องในพรรคเรื่องนี้น่ะต้องรู้หรือเปล่าเพราะเป็นเรื่องของนางสาวปรินาที่ไปทำอะไรก็ต้องตอบและสื่อก็ให้ไปถามนางสาวปรินาเมื่อถามถึงการประชุมใหญ่สามัญประจำปีของพรรคพลังประชารัฐในวันที่สามเมษายนนี้จะมีการปรับโครงสร้างตัวบุคคลอย่างไรพลเอกประวิตรกล่าวว่า เพิ่มเติมบุคคลเท่านั้นเมื่อถามย้ำว่าจะมีการวางตัวบุคคลอย่างไรพลเอกประวิตรกล่าวว่ายังไม่รู้เลยว่าเป็นใครยังไม่รู้เลยว่าที่ประชุมจะเลือกใคร ผู้สื่อข่าวถามว่าในการประชุมจะมีเซอร์ไพรส์อะไรหรือไม่พลเอกประวิตรกล่าวว่าเซอร์ไพรส์อะไรเซอร์ไพรส์ที่ตนละสิ เมื่อถามย้ำว่าจะเชิญพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมไปร่วมในการประชุมหรือไม่พลเอกประวิตรกล่าวย้อนว่าไปได้หรือไปไม่ได้ไปร่วมในพรรคไม่ได้เลยคนอื่นไม่ได้ผิดกฎหมายเมื่อถามว่าการประชุมในวันดังกล่าวจะชัดเจนเรื่องของการสนับสนุนบุคคลที่จะลงสมัครผู้ว่ากรุงเทพมหานครหรือไม่พลเอกประวิตรกล่าวว่าเรื่องของผมไม่ใช่เรื่องของคุณความคืบหน้าล่าสุดจุรินทร์เผยอภิสิทธิ์เตรียมมาช่วยหาเสียงเลือกตั้งกทมให้กับพรรคประชาธิปัตย์ ที่พรรคประชาธิปัตย์นายจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ในฐานะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ให้สัมภาษณ์ถึงการวางตัวผู้ทำหน้าที่ผู้อำนวยการการเลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครและสมาชิกสภากรุงเทพมหานครหรือสก.นายจุรินทร์กล่าวว่าตนมอบหมายให้กับนายองอาจคล้ามไพบูลย์รองหัวหน้าพรรคดูแลกรุงเทพมหานครพิจารณาว่าควรเป็นใครมาทำหน้าที่นี้ โดย ต้องเป็นผู้ที่สามารถเข้ามาขับเคลื่อนได้เพราะคนที่มาเป็นผอ.การเลือกตั้งต้องมีทีมงานซึ่งทีมงาน ประชาธิปัตย์เข้มแข็งอยู่แล้วและทีมงานทุกคนเดินหน้ามาตั้งแต่ตอนที่ยังไม่มีการประกาศตัวดังนั้นการทำงานของเราทุกอย่างมีความต่อเนื่อง เมื่อถามว่ากรณีนายจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์เคยระบุว่าจะเชิญนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะอดีตนายกรัฐมนตรีและอดีตหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์มาช่วยงานในการหาเสียงสำหรับการเลือกตั้งกรุงเทพมหานครครั้งนี้มีความชัดเจนอย่างไรบ้าง นายจุรินทร์กล่าวต่ออีกว่านายอภิสิทธิ์บอกว่าจะประสานงานกับนายองอาจเมื่อถามว่าจะถึงขั้นให้นายอภิสิทธิ์มาเป็นผอ.การเลือกตั้งดังกล่าวด้วยหรือไม่ นายจุรินทร์กล่าวว่าคงไม่รบกวนถึงขั้นนั้นแต่นายอภิสิทธิ์ได้แจ้งมาแล้วว่าสนับสนุนพรรคอยู่แล้ว เพราะเป็นสมาชิกพรรครวมถึงเป็นผู้ที่พวกเราเคารพนับถือและให้ความสำคัญ เช่นเดียวกันกับอดีตหัวหน้าพรรคทุกคนส่วนการจะมาช่วยหาเสียงอย่างไรนั้น นายองอาจจะเป็นผู้ประสานงานกับนายอภิสิทธิ์